สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกไหว้พระอาทิตย์ sun A sun B กันค่ะ เริ่มจาก sun A ก่อนเลย ยืนตรงที่หัว mat หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกวางมือลงก้มลงพับตัวอุตตนาสนะ หายใจเข้า flat back step เท้าไปด้านหลังสู่ท่า plank หายใจออกยุบข้อศอกลงจตุรังกา หายใจเข้าแฟดเท้าสไลด์ลำตัวขึ้น upward facing dog หายใจออกดันสะโพกขึ้น ท่า downward facing dog อโดมุขชวานาสนะ ค้างไว้ 5 ลมหายใจ 1 2 3 4 5 step เท้าสองข้างมาวางระหว่างมือด้านหน้า หายใจเข้า flat back หายใจออกก้มลงพับตัว หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นด้านบน หายใจออกวางมือลงข้างลำตัว ต่อไป Sun Salutation B งอเข่าหย่อนสะโพกหายใจเข้าวาดมือขึ้น อุกตาสนะ Chair Pose หายใจออกวางมือลงเหยียดขาก้มลงพับตัว หายใจเข้า flat back step เท้าไปด้านหลังสู่ท่า plank หายใจออกยุบข้อศอกจตุรังกา แฟลตเท้าหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นมา upward facing dog หายใจออกดันสะโพกกลับสู่ท่า downward facing dog เฉียงเท้าซ้ายก้าวเท้าขวามาวางด้านหน้า ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าวาดมือขึ้น warrior one วางมือค่อมเท้า step เท้ากลับไปด้านหลัง plank หายใจออกจตุรังกา หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายมาวางด้านหน้าระหว่างมือ งอเข่าซ้ายยกลำตัวขึ้น วีรพัฒทาสนะเอกะ warrior one วางมือค่อมเท้า step เท้าถอยกลับไปด้านหลังสู่ท่า plank หายใจออกจตุรังกา หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกดันสะโพกกลับสู่ท่า downward facing dog ทำครบสองข้างแล้วค้างไว้ 5 ลมหายใจ downward facing dog เหยียดแขนขาตรง ตามองไปที่ระหว่างเข่าหรือสะดือ step เท้าสองข้างมาวางด้านหน้าหายใจเข้า flat back หายใจออกก้มลงพับตัวอุตตนาสนะ ย่อเข่า หายใจเข้ากลับมาในท่า chair pose หายใจออกวางมือลงข้างลำตัว relax ผ่อนคลาย ท่าไหว้พระอาทิตย์ sun A sun B มักจะพบในคลาสวินยาสะโยคะ ลองไปฝึกดูนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ